เอาอยู่มีอะไรอ่ะ
Can we be your last one สวัสดีครับพวกเรา
Last one
last one ครับสวัสดีครับต้าห์อู๋
Last one ครับ
last one นะครับ
สวัสดีครับเป็นต่อ last one ครับ
สวัสดีครับผมเจริญ last one ครับ
วันนี้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วันนี้จริงๆเรามาร่วมงานก็ค่อนข้างรู้สึกดีใจมากที่พลวันเชิญเรามาแล้วก็วันนี้จริงๆดีใจมากกว่าที่ได้เจอแอลลี่แล้วก็เซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยเนาะ
ครับ
performance น้องเงี้ย
ใช่ครับตื่นเต้นมากๆเลยฮะเหมือนกับว่า ส่วนตัวเป็นคนที่แบบติดตามน้องอยู่แล้วด้วยแล้วก็วันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆได้มาเห็นกับตาตัวเองว่าแบบเอ้ยโชว์น้องมันดีขนาดนี้เลยนะหรืออะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆครับ
เริ่มอยากขึ้นบ้างแล้วฮะเริ่มอยากขึ้น stage แล้วฮะ
ครับผมอยากขึ้น stage อยู่แล้ว <laughs> คือตอนที่ตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ไทแทนโชว์แล้วเรารู้สึกว่าแบบศิลปินในค่ายนี้เขาเก่งทุกคนเลยเออเราก็อยากแบบ อยากขึ้นเวทีเดียวกับน้องบ้าง
ใช
อยากแบบทำโชว์ร่วมกับน้องบ้าง
่
ไปเล่น Kahoot ตอบถูกมาค่ะ
อะไรนะ
อ๋อ
มีเล่น Kahoot กันกับเรา
อ๋อเล่น Kahoot
อ๋อ
อ๋อ
ผมจะบอกว่าผมได้ที่11แล้วผมผิดข้อ9 ข้อเดียวเองไม่งั้นผมได้แล้วอะ
ใช่ ตกมาตายไปแล้ว
เป็นแฟนคลับน้องไอรี่จริงว่าพวกผมคือแบบตอบถูกเกือบทุกข้อเลย
เออ ผม9ข้อข้อสุดท้ายอะเนาะ
อืม
พลาดจริงๆเคยดู vlog น้องแอลลี่บ่อยมากแต่ว่าผมไม่จำไม่ได้ว่ามันเป็นแบบแอลลี่
อ่า ชื่ออะไร
only หรือแอลลี่แอลลี่บาร์
เออ
ไปคุ้นกับบาร์
ไม่เป็นไรแข่งการแข่งขันต้องมีคนแพ้คนชนะ
ใช่ครับ
ครับ
เอางานเราบ้างดีกว่า
ครับ
ก่อนจะไปงานถามก่อนเจลเลอร์
ครับ
โปรเจกต์วันเกิด
ครับ
ยังไงบ้าง
อ๋อก็รู้สึกดีนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นปีแรกแล้วกันที่มีใครจัดใครหลายๆคนรวมกันจัดวันเกิดให้ขนาดนี้แบบมีทั้งโปรเจกต์ในคาเฟ่มีทั้งโปรเจกต์ขึ้นจอ LED อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นอะไรกัน <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ร่วม
ซึ้งไง
donate ร่วมกันจัดงานให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ วันนั้นก็มีวันนั้นมีเซอร์ไพรส์จากเพื่อนๆด้วยนะครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับผม
ไม่เป็นไร
เออไปเถอะ
<laughs>
อ่ะถามถึงงานของพวกเราหน่อย
ครับ
แววๆเห็นแล้วค่ะว่าเดี๋ยวเรามีขึ้นเวทีขึ้น stage แน่นอน
อ่า
อ่าครับ
งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยังไงกันบ้าง
ครับผมตื่นเต้นอีกแล้วครับเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
stage ที่พวกเรารอคอยแล้วกันนะฮะใช่
ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่ามัน ใหญ่
อ่า
อ่า
ใหญ่กว่าที่เราเคยขึ้นมาเราจะบอกว่าเราเคยขึ้นลานเซ็นทรัลเวิลด์นี่มันใหญ่แล้ว
ใช่
อ่า
เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นไปอีกผมก็เลยรู้สึกค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็
ใช่
คงมากกว่าการตื่นเต้นคือเราก็ต้องรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้สึกว่าเราจะต้องเหนื่อยอีกแล้วเพราะว่าเราจะต้องแบบว่าซ้อมกันอย่างหนักเพื่อที่มันออกมาดี
คุณรู้สึกเหนื่อยเหรอผมไม่รู้สึกเหนื่อยเลยผมชอบ
จริงเหรอ
ชอบ
ได้ยินไหมพี่มิกเจลบอกว่าเจลไม่รู้สึกเหนื่อยเลยชอบซ้อมอย่าเห็นขี้เกียจนะ
เอ้า ชอบซ้อม
เป็นบันทึกไว้แล้วเรียบร้อย
โอเค
พิเศษพิเศษอะไรยังไงบ้าง
รอดูดีกว่าครับผม
รอดูดีกว่าแต่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่า
อ่า
choreograph เราก็ดีแน่นอน
เออ
อ๋อหันมองเป็นการกดดันครับค่อนข้างกดดันนิดนึง
บอกเลยว่าเราจัดเต็มจัดหนักนะครับผม
จัดเต็มจัดหนักช่อง
งานสเกลใหญ่ขนาดไหนพวกเราเล่นใหญ่กว่าครับ
อา
ใช่
ผม
อา
เพราะว่าช่องวันเขาเต็มที่อยู่แล้ว
ใช
เขาไม่ยอ่มให้ลูกไม่ดีแน่นอน
เรียกได้ว่าแบบทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน
คลิปนี้ก็คือจะมัดตัวทุกคน
มาตัวแล้ว
มัด ตัวทุกคนนะไม่ใช่แค่พวกเรานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอโชว์เสร็จปั๊บทุกคนมาเปิดคลิปนี้เลย
เปิดคลิปนี้วนเลยนะฮะแล้วไม่ใช่อะไรพวกเราสามคนโดนมัดรวมกันขึ้นตึกแล้วนะ
อ่า
พูดอะไรออกไปน่ะ
อีกสองคนแบบปรึกษาหรือเปล่า
ครับ
นอกจากนี้มีอะไรกันอีกบ้าง
นอก
นอกจากนี้มีอะไรกันอีกบ้างคะ
YouTube
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเพลงของพวกเราด้วย แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ตาม YouTube LAZ1 Official นะครับ สามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็รวมถึงหลังจากนี้ก็ยังมีแบบเตรียมตัวเริ่มจะมีแบบผลงานหรือว่าคอนเทนต์อื่นๆ ให้แบบทุกคนได้รับชมกันแน่นอนฮะ
อยากจะ spoil
อ่าอ่าอ่า
ต้องขออุบไว้ก่อนรอ Official ประกาศนะครับ
ครับ
พูดถึงเพลงแล้วเพลงใหม่ถึงเพลงจะแบบเพิ่งจะปล่อยไปไม่นานเนาะเพลงใหม่เป็นยังไงบ้างมีเตรียมอะไรยังไงด้วย
ครับ
รอดูอีกเหมือนกันครับอันนี้ก็ครับผม
ต้องรอดูเพราะว่าจริงๆผมบอกได้เลยว่า ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรามัน
ไม่เหมือนเพราะเราไม่รู้ตอนนี้ <laughs> เรายังไม่รู้
จริงๆอยากรู้มากแต่ไม่บอกอยากรู้ว่าสิอ้อนสิครับ
อ่า
<laughs> แต่ว่าจริงๆเรา official ประกาศดีกว่าผมบอกได้แค่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนทางใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว
ใช่
รอดู
ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆ แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆของพวกเราด้วย
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะก่อนจะจากกันอีกสองคนไม่ได้มาฝากมาถึงเขาหน่อยสิวันนี้เขาพลาดอะไรบ้าง
โอ้โห
ครับผมก็ฝากถึงสองคนที่ไม่ได้มานะ
เฮ้ยแล้วโกรธอะไรน้องอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
จริงเรียกว่าไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีอะไรพลาดกว่านี้อีกหรือเปล่าอู้ยิ่งใหญ่ปะ
เออจริง จริงยิ่งใหญ่มากพลาดเอาไว้เอาเป็นว่าต้องมาเอาเป็นไม่เป็นไรหรอก่ไม่เป็นไรพวกเราคุมละ
ไม่ ใช เพราะว่าโชว์ดีจริง ๆ วันนี้ฮะ
โชคดีจริงๆใช่ยังไงฝากน้องแอลลี่แล้วก็ฝากพวกเรา LAZ1 ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
โอ้ย
วางไม้ไหม ถ่ายรูปนะ